บ่าวหมีพาแซ่บนะฮะ
นิสัยน่ะไม่สดมีบ่
บ่แม่บักเทนมันเอาในไซสนะ
อันนี้ที่เราเฮ็ดมื้อนั้นแต่ว่ามันเน่า
หน่อไม้น่ะเผาเบิดสี่อันอยู่
เสีย
สุปกินหน่อยเด้อ
เสียเอาเสีย ส้มมันบ่มีใส่
โอ้ สิแกงเอาบ่นี่ แกงเอาเด้อเฮ้ย
แกงบ่หัวสิผัด
อืมอย่ากินลายผัดเนาะ แกงสนามพออุจุนะ หุงข้าวอยู่นี่
มันมีข้าวหุง สรุปใส่ส้มยัง
จะลองหามาดูเฮ้ย ไม่สมในตู้เย็นบ่มีบ่
นี่ตอนนี้เห็นขวดบ่
น้อย ถามประเทศดูหน่อยหน่อไม้ส้มอยู่ในสาย
กระปุกอันนี้ว่ามันใส่บ่ได้มันเน่าเหม็นแล้วมันจาง อันที่เฮ็ดมื้อนั้นแล้ว
มันเหม็นเน่าแล้วอันนี้นะ
มันบ่ได้ส้ม มันเปื่อยลวกๆ
มาหุงมาใส่ไอ้หักไอ้มาแต่บอก
สรุปเร็วๆหมอพดลงลวงนี่เนี่ย
ใบมะขามแล้วนะเฮ้ย มันบอกเข้มบ่จังหวะมันอันอันนั้นนะ
มันจางมันเลยเปื่อยมันเน่ามันเหม็นแล้วแล้วมันก็เปื่อยมันบ่ได้ส้ม
เอา
เฮ้ยทำไมส้มมันต้องเค็ม ตกเด้อตกเด้อ
น้อย น้อย
เอาหงายหลังเด้อเบิ่งเด้อ
อีหยังวะอยู่นะหันเอา นี่ก็คือเงินจากคุณป้าทาง ฝั่งไทย เพิ่นฝากมาให้อั่น ทีมสาวแห้งดำนา สามพัน ให้แบ่งกันสามพัน บ่รู้ว่าจักคนสามพัน หกคนบ่ โอ้ได้คนละห้าร้อยพู้นติ ป๊าดโตคือสิอลังการแท้บ่ หึ คือดีแท้บ่ แล้วก็โอนให้เด็กน้อยอายุสิบปีมาดำนาอีกหนึ่งพัน บ่รู้จักคนให้แบ่งกัน โอ้ เราเข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ตอนแรกบ่เข้าใจถามคุณป้าคืนว่าคืออิหยัง <coughs> ทีมงานเขาเจ้าโชคดีเนาะ ทีมงานเราคือบ่โชคดีวะ สาวเอื้อย จีโน่ บักอ้วนจั่งซี้นะ คือบ่เห็นมีผู้ใหญ่ใจดีซัพพอร์ตเนาะ ได้แต่กิน โอ้ บ่เป็นหยัง บ่มีก็บ่เป็นหยังเด้อ เว้าซื่อซื่อ <coughs> บารมี อั่น เจ๊อำมาลาหลาย บารมีบ่าวหมีหลาย ก็จั่งซั้นล่ะ โชคดีอีหลีเนาะ ได้ทั้งเงินค่าจ้าง ได้ทั้งเงิน อั่น พิเศษ ได้ทั้งเงินรางวัล ดีอีหลี โชคดีขนาดเลย ก็ดีใจนำ ที่ทุกคนได้รับในส่วนตรงนี้เนาะพี่น้อง นางสิเฮ็ดต้มกบ สะคอน เฮ้ย เขาเจ้าให้เจ้าต้มป่นบ่กบนี่ บ่ต้มป่นบ่ เออ ไผได้กบน้อยมานี่บ่ เราคือบ่โชคดีคือเขาบ่ฮึ ดำนาจนตายว่าตายเป็น สาครนี่เด้อ กูไว้ในกระเป๋านี่เด้อ เมื่อละเมื่อแบ่งให้เขา คนงามจะคนกับหกคน หกคนก็ได้คนละห้าร้อย สัพเพเลอเลอเปอร์เซอร์แถวประสู แล้วก็อีกคนอันเด็กน้อยสิบปีหานนี่พันหนึ่งนะ ไปให้เขาแบ่งกัน นี่นะ พอดีเป็นสี่พัน ขอบคุณมากนะคุณป้า ส่วนเงินน่ะเหรอ มันยังอยู่ในบัญชีอยู่ ไม่จะไปโอนออก เข้าไปเห็นแต่อึมัน เอ้ย <coughs> ไก่จะได้อีกมานอนในนี่วะ หลากหลายเมนู ผัดกะเพรา จะบ่ได้ลวกก่อนบ่เฮ้ย ป๊าดโธ่เผื่อสิสุก
แป๊บเดียวก็เหมือนตับไตมัน เอาไตไก่
กึ๋นไก่ เครื่องในไก่ บ่มีแต่ตับพี่น้อง ก็อยากได้แบบเป็นพวงเลยทั้งตับทั้งไตน่ะต้องไปชานุมานเท่านั้น
อยู่บ้านเราบ่มีแบบสด มีแต่แบบแช่แข็ง แช่แข็งนะมันเหม็นอับตับ มันบ่แซ่บมันจืด
แช่แข็งแถมละลายพร้อมอีกแหล้ว พอเรามาละลายในน้ำเย็น ตับก็เปื่อยเบิด จูบน้ำดำนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จะแม่นเลิศเลอ ทางอื่นบ่ได้อึดน้ำอึดใน ทางเจ้าเพราะว่าจักแม่นหยัง น่องไก่สิกินตอนใดน่ะ
ตอนเพลทอดกับตำบักหุ่ง
ปลาส้มนี่เจ้าสิปิ้งตอนนี้บ่ แซ่บเดะปลาส้ม <coughs> ปลาส้มอร่อยมากเลย บาดอีแม่ว่างว่างนั่นบัดไปล่ามงัวแล้วจั่งโทรมา เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง กลายเป็นประเด็นร้อน
อะไรก็ได้ สลัดเสีย อืม ผักชะอมชะอม
อร่อยไหม อร่อยเหาะแน่นอน น้อย มึงไปไล่เลยนะ มันเต็มอยู่นั่น พี่น้องปองไปสามีไหนกล่องก็จับไปจับมา ไล่ออกไป เบยเป็นตาแสบแต่เฮ้ย อืม เป็นตาแสบแฮง ผัดกะเพราเครื่องในไก่ปะทะกับป่นกบ ป่นกบน้อย